สนับสนุนโดยประกันภัยเกมเมอร์จาก Dhipaya ประกันภัย The Forestias by MQDC Major Cineplex Group กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Streamer ในรอบ PVP ซึ่งรอบนี้พิเศษสุดๆ เพราะเราจะทำการแข่งขันกันทีเดียว 3 คน ประกอบด้วย ทอม เจมส์ และแนน มาลุ้นกันนะครับ ว่าใครจะคว้าใจเหล่า master ของเราได้บ้าง
เดี๋ยวกิน Bonback ก่อนบวก รอบ PVP นะผมที่ได้จับคู่กันของผมมันไม่เชิงว่าเป็นคู่ครับของผมเป็น3คน
กูนะคือมากันแบบ3คนล้อมไปด้วยหมอและเภสัช
ถามว่ารู้สึกกดดันไหมก็กดดันนะเพราะว่าเขาแบบว่าโอ้โหอยู่ในแวดวงนี้คือแบบมาค่อนข้างยาวนาน
ก่อนที่ผมมา stream อ่ะผมก็ดู stream พี่แนนมาตั้งแต่แบบก่อนผม stream อีกอะคือมานานมากแล้วต้องก็ติดตามเขามาแล้วผมก็ชื่นชอบแนวทางการ stream ของเขามาก
ของเจมอันนี้จะบอกว่าเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่มีของคือเขาสามารถแบบดึงจุดเด่น entertain หรือพูดให้กรรมการแบบสนุกกับเขาได้
กลัวหมอทอมเขาดูนิ่งอ่ะเขาเป็นคนที่แบบข้อมูลเยอะมันน่าติดตามอ่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
โจทย์เกมที่ได้รับวันนี้นะครับผมคือเกม Valorant นะครับผมเป็นเกมแนวยิงปืน FPS นะครับผมอะชอบเล่นนะเล่นมาแล้วประมาณ 4-5 เดือนครับก็น่าจะประมาณ 400-500 ชั่วโมงประมาณนั้นครับ
ตอนได้รับโจทย์มานี่อยู่อย่างนี้เลย สตันไปประมาณ10 วินาที
โหเป็นแนวที่แบบไม่ถนัด เลยค่ะเราเป็นคนเมาแบบ first person เมาเกมยิงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบจะเล่นได้นิดหน่อยก็ จะพยายาม ถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ค่ะ
นัดนี้ถือว่าพิเศษมากเพราะว่าจะเป็นการ battle กันในการ stream ถึง3คนมีหมอครับ
ครับ
มีเภสัชครับ
ครับ
และมีนางฟ้าด้วย เอาไปพบกับเขาเลยครับเจมส์แนนและทอมครับ
อันนี้นางฟ้า อันนี้นางฟ้า
เราเดินต้องเป็นนางฟ้าเลยตอนนี้
นางฟ้า สวัสดีครับ
นางฟ้าหมอเภสัชนางฟ้าหมอเภสัช
และคนแรกที่จะ stream นะครับน้องเจมส์ สองคนไปห้องเก็บตัวเลย
เกม Valorant เป็นเกมยิงปืนเชิงกลยุทธ์ ผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ทีม ทีมละ 5 คน โดยมีเป้าหมายอยู่ที่การโจมตี หรือการป้องกันจุดวางระเบิด ทีมที่ชนะครบ 13 รอบก่อน เป็นผู้ชนะ
เริ่ม stream ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดี master ทั้ง 5 ท่านนะคะ วันนี้ เจมส์อย่างหยาจะมาเล่น stream ในเกมที่มีชื่อว่า Valorant ซึ่งที่จริงเกมเนี้ยเนี่ยเกม Valorant เนี่ยมันมีหลายโหมดมากนะคะ ซึ่งเกม Deathmatch เนี่ยมันก็เป็นเกมที่แบบว่าเราเป็นแบบเราไม่ต้องมีทีม เราอยู่คนเดียวเลยนะ ตอนนี้โอ้ master อยากจะให้น้องเล่นโชว์แบบปืนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ขอดูแบบแม่นที่สุด
โอ้ดีที่สุดเหรอคะ มาค่ะ ปืนนี้เลยต้องเป็นปืน Rifle Vandal ปืนนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถยิงรัวได้แล้วก็เหมาะกับผู้เล่นที่แบบมือใหม่อย่างเรา อันนี้เป็นการอุ่นเครื่องนะ ถ้าน้องยิงตายก็อย่าเพิ่งขำน้องนะคะ
บอกตัวนี่บอกตัว
โอ๊ย
ท่าตายของเขาอะนะ
โอ๊ยตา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 ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เครื่องนะ
ตายตายตายว้ายใครยิงหลังฉันใครยิงหลังฉันเดี๋ยวฉันตีนะเดี๋ยวนะอยู่ไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้ายศัตรู โอ๊ยตายแล้วตายสองแล้วตายสองแล้วโอ๊ยเวรกรรม
อย่าไปยอมแม่อย่าไปยอม
เราอย่าไปยอมว้ายศัตรูศัตรูศัตรูโอ๊ยตายแล้วตายสามแล้วตายสามแล้ว
โอ้ย
เปลี่ยนปืนดีกว่าปืนนี้มันไม่ถูกโฉลกเลยค่ะตายแล้ว
เปลี่ยนปืนหรือเปลี่ยนเกม
เปลี่ยนปืนค่ะเผื่อปืนนี้มันปังค่ะ ตายแล้วโอ๊ยโอเค อันนี้อุ่นเครื่อง อันนี้ของจริง
เดี๋ยว
ของจริงอันนี้คือการ warm
แป๊บนึงขนาดอุ่นเครื่องนะ
ใช่ ของจริงนี่คือเละ รอดูนะคะ บอกเลยมาแล้วศัตรู
เอาแล้ว เอาแล้ว
เออยิงเขาได้
ว้าตายแล้วโอ๊ยโอ๊ยแบบ
ยิงเขาได้เราจะร้องทำไมเรา
โอ๊ยโอ๊ยเลิศมากเลยค่ะตายแล้วโอ๊ยมาโอ๊ยศัตรูศัตรูศัตรูอ้าย
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ยตายแล้วมือปืนแห่งโคราชคนโคราชจะไม่ยอมมาค่ะมือปืนโคราชอ้ายว้าย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
แล้วตอนอุ่นเครื่องคืออะไรอ่ะอุ่นเครื่องคือสับขาหลอก
ไหนมายิงข้างหลังฉันโอ้ไม่มีออในเกมโอ้ไม่มีออในเกม มาค่ะมาค่ะศัตรูอยู่ไหนศัตรูอยู่ไหนอยู่อีนี่ กระโดดว้ายเลิศเลิศโอ๊ย ตายแล้ว
เราไม่โฟกัสที่เกมอ่ะ
มาเดี๋ยวแม่จะโชว์ปืนนี้ค่ะปืน sniper ค่ะนี่มาซองค่ะวิ่งขวา ว้ายไม่โดนไม่โดนอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ว้ายไม่โดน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 อีกนิดเดียวนิดเดียวอ้ายไม่โดนอีกแล้วอ้ายตายตายตายอ้ายอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ยอีกนิดเดียว ขอเอาใหม่เอาใหม่อีกไหนศัตรูอยู่ไหนฉันต้องยิงให้ได้วันนี้ฉันต้องยิงให้ได้สักตัว
หมดเวลา
เสียดายนะอีกนิดเดียวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โห
แต่อยากดูต่อนะ
ถึงแม้เจมส์จะเป็นมือใหม่ในวงการสตรีมเมอร์แต่ก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับเหล่า master ไม่หยุดเลยนะครับต้องมาลุ้นกันต่อกับแนนว่าจะทำออกมาได้ดีขนาดไหน
เริ่ม stream ได้
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี master นะคะ สวัสดีพี่เตอร์ แล้วก็ผู้ชมทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแนน Frozen Kiss เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราอยู่กับเกมปิ้ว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 
อยู่ดีๆฆ่า master
หมา
ตายแล้ว
เอ้ย เกมที่แนนได้วันนี้เนี่ยเป็นเกมที่แบบนิยมมากๆเนาะก็จะเป็นเกม Valorant นั่นเองค่ะ Headshot อาจจะยิงไม่ค่อยไหว แต่เรื่องยิงเข้าหัวใจคนดู อันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ เอ้ย ก็อันนี้จะเป็นการ ซ้อมมือนะคะ เป็นการยิงใครครบ 40 คิวก่อนจะชนะนะคะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ master เอสวินพอจะให้คำแนะนำกับมือปืนมือใหม่ไหมคะ
ครับผมเกมนี้ยิงเนี่ยไม่ต้องเดินเยอะครับพยายามอยู่นิ่งๆตอนยิง
ค่ะ พยายามยืนนิ่งๆหนูอุ้ยหนูนิ่งแล้วหนูนิ่งแล้ว
ใช่ครับ อยู่นิ่งๆตอนยิงครับตอนจะยิง ไม่ใช่ฮะ ขยับตัวด้วยฮะ
ยิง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 
พี่ก็ไม่ขยับเลย
และแน่ตาย
นี่ไงอยู่นิ่งตอนยิงไงตายเลย
นิ่งจริงๆด้วย
master นุ้ยคะคือเขาบอกว่าอุ่นเครื่องต้องใช้ไมโครเวฟไหมคะ
ตายแล้ว
อ้าวโดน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 ยิงมาดูโดนกระโดดกระโดดกระโดดโอ้ยดูนี่ขนาดจอขนาดนี้ยังไม่ตายเลยอะไรเนี่ย พี่เมย์หนูขอกำลังใจได้ไหมคะว่าได้ยิงได้หนู
ยิงได้ยิงได้ยิงได้
เฮ้ยกินเลือดกินเลือดกินเลือดแป๊บนึงนะคะ
ได้แล้ว
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราอุ่นเครื่องก่อนนะคะ มีปืนไหนแนะนำสำหรับมือใหม่บ้างไหมคะ
Spectre ครับซ้ายบนข้างบนซ้ายมือใช่ครับมันเดินยิงได้
Spectre ปืนนี้ อ๋อ
ตัวนี้แหละ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะเฮ้ยคนยิงตายสวยแตก
ได้แล้ว
เลิศโอเค อันนี้ของจริง ทุกคนคิดว่าแนนจะได้กี่ kill ดีกว่ามา
มันได้กี่คิว
5 คิวครับต่ำๆครับผม
5 kill ใช่ไหมคะตรงตามโอเคไปเลยค่ะบอกทางได้นะคะ
5คิวต่ำๆ
ซ้ายขวาหน้าหลังอะไรแบบนี้อุ้ยทำไมไม่เห็นเจอใครเลยอะ
เดินตรงไปแล้วซ้ายฮะเดินตรงไปแล้วซ้ายเจอเลย
ไหนเจอ
ซ้ายอีกที
ซ้ายอีกที
แล้วก็ขวาฮะ
และขวา <laughs> แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เห็นร่องรอยของกระสุนนะคะ ตอนนี้นะกำลังเดินไปเฮ้ยอันนี้จอดเลยกันปุ้ง ปุ้ง
โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไร
มีเวลาเล็ง
อำมหิตแท้
ไปถึงไหม5คิวถึงไหม
5 kill เหรอแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้2 kill แล้วอ้าวไม่ต้องเดินเยอะอ้าวทางตันนี่ว่าเดินเข้ามาทำไมเนี่ยเฮ้ยเจอคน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 ว้าว
หมดเวลา
ตายได้ไงอะ ขอบคุณค่ะ
และการแข่งขันของแนนก็จบไปแล้ว ถึงแม้ว่าวันนี้แนนจะได้เกมที่ไม่ถนัด แต่ก็ยังคงความน่ารักสดใส เรียกรอยยิ้มจาก master ไปได้ไม่น้อย และคนสุดท้ายที่จะต้องมาทำการแข่งขันกันก็คือทอมครับคุณผู้ชม
เริ่ม stream ได้
ครับผมครับสวัสดีครับนี้กลับมาอยู่ผมทอมเอ็นนิกตัสนะครับผมวันนี้ก็เราก็มาเล่นเกมชื่อว่าเกม Valorant นะครับผมซึ่งเป็นเกมแนว FPS หรือ First Person Shooter นะครับผมสองคนก่อนเนี่ยก็อย่างเจ๊แนนเนี่ยผมรู้จักมา 5 ปีกว่า ก็เล่นเกมอะไรผมก็สู้เจ๊ได้หมดนะครับเล่นเกมอะไรผมก็สู้เจ๊ได้หมดนะครับ
โอ้
ส่วนอีกคนเนี่ยผมรู้จักมาประมาณ5นาทีนะครับก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่
โอ้โห
โอเค
หมอเอาแล้วหมอเป็นเรื่องแล้ว
เราก็มาพูดถึงปืนก่อนนะครับพอดีว่าตอนนี้มันเป็นช่วงอุ่นเครื่องก่อนนะครับผมเกมเนี่ยเวลาเรายิงอะครับเราไม่สามารถวิ่งไปยิงไปได้ครับผมเพราะกระสุนมันจะลั่นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องยืนนิ่งๆตอนเรายิงครับ แล้วเราต้องคุมตัวปืนโดยการกดปืนลงเพราะปืนมันจะลั่นขึ้นครับผม โอเคอันนี้เป็น basic ขั้นพื้นฐานเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เราเล่นเป็นโหมด deathmatch นะครับผมก็คือจะเล่นโดยการที่เราต้องฆ่า 40 ตัวก่อนใครฆ่า 40 ตัวก่อนก็จะชนะนะครับโอเค โอ้ยผมพลาดว่ะ ผมว่า sens อาจจะต่ำไปนิดนึงผมก็ต้องปรับ
ปรับอะไรฮะหมอ
เขาเรียกว่าปรับความไวของเมาส์ครับผม
แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับบางคนอาจจะชอบเมาส์ไวบางคนอาจจะชอบเมาส์ช้าอะไรเนี่ย เราปักหลักเลยจังหวะนี้
หมอ จริงหมอก็เป็นคนอำมหิตเหมือนกันนะถ้าถามผมอะ
ใช่ไหมอุ้ยนะ headshot ไปตัวแรกนะครับผมโอเคผมวิ่งหาอีกตัวนึงเฮ้ย360องศาเฮ้ยยิงยิงยิงเฮ้ยสองผม360องศาแล้วจังหวะตะเกียหมุนตัวเป็นหนึ่งช็อต
นี่เราตั้งเป้ากี่ kill ครับ
คิดว่าใน stream นี้น่าจะได้ประมาณ10ครับ
โอ้ยหมอเกินไป จริงๆไม่ได้เป็นหมอแหละเป็นนักเล่นเกมดูแล้วล่ะ
ได้รักษาคนไข้บ้างไหมฮะหมอ
รักษาอยู่บ้างครับแต่ตอนนี้ผมขอเป็นฆาตกรก่อนแป๊บนึงแล้วกัน
ขอเป็นฆาตกร
หมอโคตรชัดเจนเลยว่ะ
หมอเปลี่ยนภาพลักษณ์หมอมาก
เขาจับคีย์บอร์ดปุ๊บบุคลิกเปลี่ยนนะ
โอเคตอนนี้เราวิ่งขึ้นมาหน้านี้โอเคเราย่อปุ๊บปุ๊บเฮ้ยมันหลบมันหลบเรามันหลบเรามันกลัวเราครับ โอเคผมว่าหัวมุมนี้น่าจะมีคนครับ เราย่องก่อนเราย่องก่อนเฮ้ยอุ้ยโอ้โหนะเข้า headshot ไปครับห้าวกว่าผมหมอก็โดนไปนะ โอเค headshot ไปอีกตัวหนึ่ง
หมอเดือดนะ
ยิงหัวทุกนัดปะเนี่ย
ผมว่าผมต้องเปลี่ยนปืนแล้วจังหวะนี้ผมลองใช้เป็นโอเปอเรเตอร์มาครับผมอันนี้คือปืน sniper นะครับผมข้อดีคือสามารถยิงนัดเดียวแล้วศัตรูตายได้เลยครับ แต่ว่ายิงโดนค่อนข้างจะยากมาก โอเค ช็อตเดียวตายนะครับผม คมไปครับลากหัวคมๆฝันดีครับน้องครับจังหวะนี้
ฝันดีครับน้องมาด้วยนะ
อีกแล้ว
แต่นี่โดยตรงเลยนะ
ผมดูเอลสูคุณแสนเซิร์ฟเกือบตลอดนะผม
เอาเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ
ผมอยากหมุนตัวว่ะ หมุนตัว360องศาอยากหมุนตัวว่ะ หมุนตัว360องศาไปดิครับจังหวะนี้เฮ้ยหนึ่งช็อตเข้าหน้าไปอีกช็อตนึง เอ้ยอุ้ยของจังหวะนี้ก่อน Brimstone ตัวนี้ต้องโดนผมต้องโดนทะลุกำแพง ไม่โดน
หมอฮะหมดเวลาแล้วครับหมอ
หมดเวลาได้ไปกี่ kill ตกลง
ได้ไป9ครับ6 9เกือบถึงเป้าครับผมนะ
เอา master ครับเห็น stream ของทั้ง3ท่านไปเรียบร้อยแล้ว คิดเห็นยังไงกันบ้าง
ผมจะให้หมอมากที่สุดเพราะว่าผมรู้สึกว่าหมออธิบายเกมเข้าใจเพราะเขาเล่นเป็น
ครับ
ส่วน เจมเนี่ยเป็นสายบันเทิงเล่นเกมไม่เป็นแต่บันเทิงมากคือทำให้เราเพลิดเพลินได้โดยที่เขาเล่นไม่เป็น
แนนก็คือด้วยความที่มันเป็นเกมการแข่งขันนึกออกไหมครับมันอาจจะ เราอาจจะมาเจออะไรที่เราไม่ถนัดก็ได้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแนนก็ยังรู้สึกว่าถ้าเทียบแล้วอ่ะ ยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่เวลาดู พอมาถึงคุณหมอบางทีอาจจะพูดไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่าพอดีว่าเล่นเก่ง ใช่มันโชว์ความเก่าความเก่งไงมันก็เลยรู้สึกว่ามันได้มันรู้สึกแบบหมอเขาก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะอะไรเงี้ย
คุณหมอเนี่ยผมว่า entertain น้อยกว่ารอบก่อนนะคุณหมอ choice แรกอะผมเลือกเจมส์เลย เพราะผมรู้สึกว่าผมดูแล้วผมมีความสุขอะ
ของเมย์เนี่ยเมย์คิดเห็นเหมือนน้องเจก็คือแบบ เจมเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่เป็นอะไรเลยสักเกมเดียวแต่เขากล้าที่จะลองมันทำให้คนที่ไม่เคยเล่นเหมือนเราเนี่ยอยากลองเหมือนกัน มันรู้สึกตื่นเต้นอะแล้วเรารู้สึกว่า The Streamer จริงๆแล้วสุดท้ายอะงานของเขาก็คือเขาจะได้ลองเกมอะไรเยอะแยะมากมายเลย
การคัดเลือก2คนเพื่อผ่านเข้ารอบทำให้เหล่า master ของเราดูจะหนักใจไม่น้อยแต่ใครจะเป็น2คนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบไปได้ต้องลุ้นกันละครับ
และผู้ชนะ ในรอบนี้นะครับ ทั้งสองท่านก็คือ เจมส์กับหมอครับ
แล้วคนที่ผ่านเข้ารอบไปได้ก่อนในวันนี้มีทั้งหมด 5 คน คือน้าต่วย ปอ มุก เจมส์ ทอม ส่วนเจมส์ เพชร ข้าวหอม และแนน ต้องรอการตัดสินอีกครั้งจาก master ทั้ง 5 ท่าน ว่า 2 คนสุดท้ายที่จะได้ผ่านเข้ารอบนั้นคือใครกันแน่ ไปลุ้นกันเลยครับ
และคนแรกนะครับที่จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับนั่นก็คือ น้องเจมส์ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
จริงๆคือดีใจไหมดีใจเราได้มีโอกาสได้ทำต่อสัญญาว่าครั้งหน้าจะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน สัญญาครับ
และอีกหนึ่งคนนะครับที่ได้ผ่านเข้ารอบครับ ก็คือ น้องเพชรครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณ master ทั้ง 5 คนครับที่ยังให้โอกาสเดอะเป็ดนะครับ
นั่นหมายความว่าเราสองคนนะครับ ไม่ได้ผ่านไปสู่รอบต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ คุณเมย์ครับนิดหนึ่ง
ก็จริงๆน้องทั้งสองคนน่ารักแล้วก็สดใสมากแล้วก็พี่ก็เคยดูการ stream ของเรามาบ้างนะคะก็คือเก่งมากๆแล้วก็ยังเป็นแฟนอยู่เนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่การแข่งขันซึ่งเขาต้องหา สุดยอดฉะนั้นไม่ต้องเสียใจค่ะก็ให้ฝึกฝนต่อไปแล้วก็เปิดรับเกมใหม่ๆบ้างเผื่อบางทีเราอาจจะแบบมีงานจ้างหรืออะไรเงี้ยจะได้รีวิวได้ทุกเกมอะไรแบบนี้ค่ะ
ขอเป็นกำลังใจนะครับให้สู้ต่อไปครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
และการแข่งขันในรอบ PVP ได้สิ้นสุดลงไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมีผู้เข้าแข่งขันที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ทั้งหมด 12 คน
และสำหรับการแข่งขันในรอบต่อไปนะครับ จะเป็นยังไงจะท้าทายแค่ไหน ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ Dhipaya ประกันภัยนะครับ และโรงพยาบาลในเครือ Principal Healthcare นะครับ และคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามรายการนะครับ ได้ทางช่อง Workpoint นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงกับรายการ The Streamer วันนี้หมดเวลานะครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าพบกับการแข่งขันที่ตื่นเต้นที่สุดกับรอบ All Q การแข่งขันรูปแบบทีม
เฮ้ยพี่เจอกวางว่ะพี่เจอกวางพี่เจอกวางพี่เจอกวางเรียบร้อยพี่ฆ่ากวางไปแล้วตัวหนึ่งดันผม
ทีมที่ชนะจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ final ทั้งทีม ไม่มีโอกาสที่ 2สำหรับทีมที่แพ้ การตัดสินที่บีบคั้นหัวใจสุดๆ
หนักใจมาก แอบโกรธคนคิดกติกานิดนึง
ไปยกทีมเข้า ยกทีม
มันเร้าใจกว่าทุกๆรอบที่ผ่านมาจริงๆครับในรอบนี้
จะสนุกและลุ้นระทึกแค่ไหนลุ้นพร้อมกัน
ได้พี่ขอเข้าน้ำก่อน
เดี๋ยวน้องเรียกไปเรียกมาเลย ก็ยังไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ย
ยังเลยพี่จะทำวันเลยเนี่ย
ถึงจะมีอาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะเรามีประกันตามชิลจาก Dhipaya ประกันภัยคุ้มครองอยู่ ประกันสุขภาพเกมเมอร์เจ้าแรกของไทย คุ้มครอง 6 ภัย สมัครได้แล้ววันนี้
พี่ฉี่ต่อนะครับโค้ช
Dhipaya ประกันภัย